Yamaha R หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในซูเปอร์ไบค์ที่หลายคนรอคอย เพราะมันไม่ใช่แค่การอัปเดตเล็กๆ แต่เป็นการยกระดับตัวรถในหลายด้าน ทั้งเทคโนโลยีความแรงการควบคุมและดีไซน์ที่ดุดันทันสมัยยิ่งขึ้น วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆมาดูแบบเต็มๆว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ฟีลลิ่งการขี่เป็นยังไงและคุ้มค่าแค่ไหนสำหรับคนที่ชอบสายซิ่งแบบสุดทาง ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้ตั้งใจทำให้ครบที่สุด ให้เหมือนเพื่อนๆได้ลองนั่งและขี่ไปด้วยกันจริงๆ เริ่มจากดีไซน์กันก่อน Yamaha R หนึ่ง สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นสปอร์ตเรซซิ่งเหมือนเดิม แต่เส้นสายมีความล้ำขึ้นไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่เรียวยาวขึ้นให้ความดุแบบนักล่ากว่าเดิม ช่องดักลมด้านหน้าถูกปรับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ท่อไอเสียใหม่ถูกออกแบบให้ไหลลื่นขึ้นตามมาตรฐานไอเสียรุ่นล่าสุด แต่ยังรักษาเสียงดิบทรงพลังที่เป็นเสน่ห์ของ R หนึ่ง เอาไว้ได้ครบถ้วนเมื่อคุณยืนมองรถจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายตัวแฟริงที่เน้นแอโรไดนามิกมากขึ้น ดูมีความคล้ายรถแข่ง MotoGP ที่ถูกย่อส่วนมาให้ขี่บนถนนจริงอย่างแท้จริง เรื่องของเครื่องยนต์ R หนึ่ง สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบ Crossplane ที่หลายคนรู้ดีว่าให้เสียงและฟีลลิ่งเฉพาะตัวมากแค่ไหนรอบต้นดึงดีรอบกลางเต็มกำลังและรอบปลายดูเดือดแบบไม่ผิดหวัง Yamaha ปรับจูนเครื่องใหม่ให้มีความ smooth กว่าเดิม และตอบสนองคันเร่งได้คมขึ้นกว่าเดิมอีกระดับ เมื่อคุณบิดคันเร่งรถจะพุ่งทันใจแบบไม่ต้องรอรอบการส่งกำลังต่อเนื่องจนถึงความเร็วปลายแบบไหลยาว จากความรู้สึกที่ได้ลองสัมผัสมันยังคงเป็นซูเปอร์ไบค์ที่บิดแล้วรู้สึก ตื่นเต้น ทุกครั้งแม้คุณจะเคยขี่รถแรงๆมามากแค่ไหนก็ตาม ระบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นอีกจุดที่ Yamaha พัฒนาเยอะมากในปี สองพันยี่สิบหก ตัว R หนึ่ง ใหม่นี้มาพร้อม ไอ เอ็ม ยู หก แกนที่แม่นยำขึ้นกว่าเดิมควบคุมตั้งแต่ Traction Control Slide Control Lift Control Engine Brake Control Launch Control และโหมดการขับขี่ที่ปรับได้ละเอียดมากขึ้น หน้าจอเรือนไมล์ ที เอฟ ที สีเต็มรูปแบบขนาดใหญ่ขึ้นมองง่ายขึ้น และเปลี่ยนกราฟิกใหม่ให้ดูทันสมัยกว่าเดิม การตั้งค่าระบบต่างๆทำได้ง่ายขึ้นผ่านเมนูที่จัดใหม่อย่างเป็นระเบียบ ใครที่ขี่สายสนามมาจากชอบมากเพราะสามารถเซตค่าการตอบสนองของรถได้แทบทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นคันเร่งเบรกเครื่องยนต์การคุมท้าย หรือแม้กระทั่งช่วงล่างที่ปรับตามสไตล์การขี่ ช่วงล่างเป็นอีกจุดที่ทำให้ R หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้านหน้าเป็นโช้ค Öhlins แบบปรับไฟฟ้าส่วนด้านหลังก็เช่นเดียวกันทำให้ตัวรถสามารถปรับเซตความแข็งอ่อนได้แบบเรียลไทม์ตามสภาพถนน การเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงรู้สึกมั่นใจแบบลื่นไหล รถคุมง่ายน้ำหนักเบาและตัวรถไม่ดิ้นให้เสียสมาธิเบรกหน้าใช้ดิสคู่พร้อมคาลิปเปอร์คุณภาพสูงที่ให้กำลังเบรกแน่น นุ่มและควบคุมได้มั่นใจแม้คุณจะเบรกหนักๆก่อนเข้าโค้งรถก็ยังนิ่งและควบคุมง่ายถือว่าเป็นหนึ่งในซูเปอร์ไบค์ที่คาแรคเตอร์ช่วงล่างดีมากที่สุดคันหนึ่งในตลาดปัจจุบัน ท่านั่งของ R หนึ่ง ยังคงเป็นท่าขี่แบบซูเปอร์สปอร์ตที่ก้มพอสมควร แต่ Yamaha ปรับมุมแฮนด์และตำแหน่งเบาะใหม่เล็กน้อย ทำให้ขี่ระยะทางไกลได้ดีขึ้นมีความสบายขึ้นนิดหน่อยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน แต่ยังคง character ความเป็นรถสนามอยู่เต็มๆเวลาออกตัวหรือบิดคันเร่งหนักๆรถจะให้ feel ติดถนนเกาะแน่น และตอบสนองการบังคับแบบตรงไปตรงมา เหมือนคุณกับรถเป็นหนึ่งเดียวกัน อัตราเร่งถือเป็นจุดขายของ R หนึ่ง มาโดยตลอดและปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงแรงแบบแตะนิดเดียวก็พุ่ง รอบเครื่องมาเร็วและกวาดไปจนสุดแบบไม่สะดุด การเร่งแซงเรียกได้ว่าไม่ต้องคิดมาก บิดเมื่อไหร่ก็แซงได้ทันทีการควบคุมท้ายตอนเร่งออกจากโค้งก็ทำได้ดีมาก ระบบ slide control ทำงานละเอียดจนผู้ขี่แทบไม่รู้สึกว่าระบบกำลังช่วยอยู่ เหมาะมากสำหรับคนที่อยากพัฒนาทักษะการขี่ในสนาม เพราะมันช่วย save ความผิดพลาดได้เยอะจริงๆ ด้านความร้อนต้องบอกตรงๆว่า R หนึ่ง ยังเป็นรถที่ให้ความร้อนมากพอสมควรเหมือนเดิม โดยเฉพาะเวลาขี่ในเมืองแต่ Yamaha ก็ปรับระบบระบายความร้อนใหม่ให้ดีกว่ารุ่นก่อน ลมไหลผ่านดีขึ้นและอุณหภูมิคงที่กว่าเดิมเมื่ออยู่ในความเร็วเดินทาง ส่วนใครที่ตั้งใจจะเอาไปขี่ทางไกลหรือขี่ต่างจังหวัดจะไม่พบปัญหานี้มากนัก เพราะรถค่อนข้างโปร่งลมและคล่องตัวเวลาใช้ความเร็วสูง ในเรื่องของน้ำหนัก R หนึ่ง สองพันยี่สิบหก มีการลดน้ำหนักชิ้นส่วนบางจุดทำให้ตัวรถรู้สึกคล่องขึ้นกว่าเดิม การย้ายเปลี่ยนเลนทำได้ไวการควบคุมตอนความเร็วต่ำดีขึ้น และตอนความเร็วสูงก็ยังนิ่งแบบมั่นใจ การเข้าโค้งยาวด้วยความเร็วสูง รถจะเกาะลายดีมาก ควบคุมง่ายเหมือนตั้งใจไปตามลายที่คุณมองไว้ไม่มีหลุดหรือวูบวาบให้ตกใจ ฟีลลิ่งโดยรวมต้องบอกเลยว่ามันคือซูเปอร์ไบค์ที่ให้ความสนุกแบบครบทุกรส ไม่ว่าจะเป็นเสียงเครื่องแบบ Crossplane ที่เป็นเอกลักษณ์ความโหดของอัตราเร่งเทคโนโลยีที่ช่วยให้ขี่ง่ายขึ้น และดีไซน์ที่เท่จนใครเห็นก็ต้องมอง ถือว่าเป็นรถที่เหมาะกับคนที่อยากได้รถแรงจริงๆ และพร้อมจะเรียนรู้การควบคุมมัน เพราะแม้ระบบช่วยจะดีแค่ไหนแต่มันก็ยังเป็นรถที่แรงมากอยู่ดี คนขี่ต้องเคารพกำลังเครื่องและควบคุมอย่างมีสติเสมอ หลายคนอาจสงสัยว่ามันเหมาะกับใคร ถ้าคุณเป็นสายรักความเร็วชอบรถที่ให้ feel แบบแข่งอยากได้ซูเปอร์ไบค์ที่ไม่ใช่แค่แรง แต่มีบุคลิกชัดเจน R หนึ่ง คือคำตอบแบบไม่ต้องคิดนานมันให้ความรู้สึกพิเศษ ตั้งแต่วินาทีแรกที่สตาร์ทรถจนถึงตอนจอดดับเครื่อง ถ้าคุณถ่ายคลิปลงโซเชียลรับรองว่าเสียงจากท่อและดีไซน์ของมันจะดึงสายตาได้ทุกครั้ง และถ้าคุณเป็นนักขี่สายสนามคุณจะรักมันมากขึ้นเพราะระบบช่วงล่างกับอิเล็กทรอนิกส์ถือว่าแม่นสุดๆช่วยให้ขี่เร็วขึ้นแบบปลอดภัยขึ้นด้วย สุดท้ายถ้าพูดถึงความคุ้มค่า Yamaha R หนึ่ง สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ให้เทคโนโลยีระดับ racing มาแบบจัดเต็ม ฟีเจอร์ครบแรงเต็มพิกัดและดีไซน์ระดับไอคอนของซูเปอร์ไบค์ถ้าคุณเป็นแฟน Yamaha หรือกำลังมองหารถที่ให้ทั้งความแรง ความเท่และความล้ำสมัยนี่คือหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆแบบไม่มีข้อสงสัย มันคือรถที่ขี่แล้วรู้สึกได้ทันทีว่ามีความเป็นพรีเมียมจริงๆ ทั้งเสียง feeling และการตอบสนองที่จัดจ้านทุกองศา ขี่สนุกมากแม้จะอยู่ในเมืองหรือออกทริปหรือซัดในสนามมันก็ยังให้ความตื่นเต้นไม่เคยลดลง